โอ้ยเหนื่อยเหมือนจะเจอหอยอีกแล้วจ้ะทุกคนเสียงดังแก๊กๆนี่นี่นี่อะไรวะ อุ้ยตัวใหญ่จ้ะทุกคนตัวใหญ่ตัวใหญ่ สวัสดีค่ะลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆนะคะ วันนี้เช้านี้สาวปูพาทุกคนมาหาหอยนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าจะมีหอยแครงหรือเปล่าสาวปูก็เลยจะมาหาทั้งหอยแครงทั้งหอยกระปุกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตามสาวปูไปหากันนะคะ วันนี้มาคนเดียวนะคะ เพราะว่าลุงบ่าวต้องไปทำธุระนะคะ เดี๋ยวตามสาวปูไปเก็บหอยกันนะคะ มาหาหอยแครงจะเจอหอยกระจอกก็เก็บไปนะคะเผื่อวันนี้จะไม่ได้หอยแครง นี่จ้ะ โอ้หอยกระจอกเยอะจ้ะทุกคน นี่ นี่นะแถวนี้ยังพอหาได้นะสาวปูลองเดินลากดูนะเพราะว่ามีคนมาหาเยอะเลยนะไอเรามันหากินเขาหาขาย นี่ เราหาทีละน้อยๆเขาหาทีหมดหาดเลยนะ นี่ เดี๋ยวลองดูนะว่าจะมีอีกหรือเปล่า รู้สึกเหมือนจะโดนตัวหอยนะคะ นี่อู้ยังหาได้อยู่จ้ะทุกคน นี่ยังพอหาได้นะตรงนี้ นี่แต่หลายวันมากแล้วนะสาวปูถึงจะมาหาอีกมาหาบ่อยๆหอยมันก็ไม่ขึ้นมาอยู่นะนี่ตัวใหญ่จ้ะ เสียงสะดุดอีกจ้า หอยแครงหรือว่าหอยอะไรมาลุ้นกัน อุ้ยแมงดาทะเล ไม่ใช่หอย อุ้ย อุ้ยหรือว่าหอย หอยอูหนำนะไม่เอานะคะ นี่น่าจะเจอแล้วจ้ะทุกคน นี่ ใช่หรือเปล่าอุ้ยใช่นะใช่นะ ตัวใหญ่จ้ะตัวใหญ่ อุ้ยกว่าจะเจอสักตัวแต่ก็ได้ตัวใหญ่ๆนี่ คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะวันนี้เพราะว่าคนมาหาไปเยอะมากๆนี่เหมือนจะโดนหอย อ๋อปูนะ ปูนะคะไม่ใช่หอย ปูหิน นี่ไม่เอานะคะ อุ้ย ใช่อีกหรือเปล่ามาลุ้นกันหอยอูหนำนะคะ ไม่ใช่หอยแครง ตรงนี้ก็สะดุดอีกแล้วจ้า จะใช่หอยแครงหรือเปล่าเป็นหอยอูหนำนะโอ้ยหอยอูหนำเยอะมากกว่านี้ เดี๋ยวลองหาดู หอยอูหนำอีกแล้วนะ โอ้ยเหนื่อยเหมือนจะเจอหอยอีกแล้วจ้ะทุกคนเสียงดังแก๊กๆนี่นี่นี่อะไรวะ อุ้ยตัวใหญ่จ้ะทุกคนตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ยโชคดีนะ เหนื่อยแต่ก็เจอตัวใหญ่ๆ นี่ เจอหอยกระจอกอีกแล้วจ้ะ เก็บไปเก็บไปสะสมสะสม เพราะว่าวันนี้หอยแครงเราได้น้อยเดี๋ยวจะไปลากหอยกระปุกกันต่อ เจอหอยจ้าเจอหอยเสียงดังแก๊กๆ อุ้ย นี่นะ ลากคนเดียวมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งลากนะคะทุกคน <laughs> กล้องจะสั่นหน่อยนะ อุ้ย เจออีกแล้วจ้ะ นี่ ตัวสีดำๆนี่นะคะ เจออีกจ้า นี่นะ เจออีกจ้ะทุกคน สะดุดแล้วนะ นี่ เจอแล้วจ้ะ อุ้ย อยู่ใกล้ๆ กันอีกตัว สะดุดอยู่ใกล้ๆ กันอีกตัว นี่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยจ้ะทุกคน นี่นะ นี่จ้ะทุกคน หอยตลับ ตัวนี้หอยตลับ ตัวใหญ่เลยนะ นี่จ้ะ น้ำจะขึ้นแล้วนะ ต้องรีบลาก สาวปูต้องวางกล้องไว้ก่อนนะคะทุกคน นี่เจอหอยแล้วถึงจะมาถ่ายให้ดู เดี๋ยวเรามาเก็บหอยที่ลากวางไว้ก่อนนะคะ หลายตัวและเยอะมาก เดี๋ยวมันจะหาย นี่นะ นี่จ้ะ ตรงนี้อีกสี่ตัวนะ เก็บก่อนจ้า น้ำขึ้นแล้วนะ เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ อุ้ย <laughs> ได้พอได้กินแล้วนะคะทุกคน ทั้งหอยแครง หอยกระจอก หอยกระปุก แล้วก็ปูดำ เดี๋ยวเราจะไปแกงกะทินะคะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ